วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีเก็บนะคะ เพราะเราเห็นแต่ใน YouTube วิดีโอนู่นนี่เราก็จะเห็นแต่วิธีกาง แต่เรายังไม่เคยเห็นวิธีเก็บ ก็เราวันนี้จะมาสาธิตวิธีเก็บให้ดูนะคะ ว่าวิธีเก็บจะเป็นยังไง เห็นหลายคนประสบปัญหานี้มา เราก็มาพูดถึงการพับต่อนะคะ เมื่อกี้แมวอยู่แล้วตอนนี้เราเก็บแมวเข้าไปแล้ว เราจะต้องเริ่มจากการพับช่วงนี้นะคะ เอาช่วงนี้ เข้าไปก่อน เข้าไปอย่างนี้ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันทุกส่วนให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันจะดึงรั้งเพราะว่าอันนี้มันอยู่ด้านใน เราต้องจับให้มัน ออกมาอยู่ด้านนอก เพื่อจะได้ไม่ดึงรั้งกัน ต้องจับผ้าใบออกมาไว้ข้างนอกอย่างนี้ จะไม่ดึงรั้งกัน แล้วเราก็พับเก็บ นี่ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ขยับ แล้วแต่จะจัดวางเลยนะคะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อย พร้อมใส่กระเป๋าเหมือนเดิม โอเคนะ อุ้ยมันคือง่ายแท้